ไปต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศ.ค่ะได้มีการจัดประชุมร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.เพื่อบูรณาการปรับปรุงงานบริหารบุคคลอาชีวะหวังผลิตผู้เรียนสายอาชีพที่มีคุณภาพค่ะ นายอัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากล่าวภายหลังการประชุมเรื่องการบริหารงานบุคคลของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าการประชุมในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการให้หน่วยงานกคศ.เป็นองค์กรกลางช่วยเรื่องของการบริหารงานบุคคลให้แก่องค์กรหลักต่างๆโดยในส่วนของสอศ.นะคะที่ต้องการที่จะปรับปรุงหลักเกณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อคัดบุคลากรที่มีประสิทธิภาพในการผลิตผู้เรียนสายอาชีพให้เป็นกำลังหลักของประเทศในอนาคตรวมไปถึงจะทำอย่างไรที่อาชีวะจะได้ผู้เรียนที่มีคุณภาพจบการศึกษาออกมาแล้วมีงานทำโดยสอศ.นะคะได้เสนอการปรับปรุงการบริหารงานบุคคลประมาณ 9 ประเด็นค่ะอาทิการสรรหาครูการกำหนดกรอบอัตรากำลังการพัฒนาครูการขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะซึ่งกคศ.ค่ะจะนำเรื่องที่สอศ.ขอปรับปรุงเหล่านี้มาประมวลผลว่าหลักเกณฑ์ต่างๆของสอศ.ที่ออกมาจะเอื้อต่อการส่งเสริมและสร้างประสิทธิภาพของอาชีวะหรือไม่
ทีนี้ในส่วนของกคศกับอาชีวะวันนี้เรามาคุยกันก็คือว่า เนื่องจากอาชีวะเนี่ยเป็นหน่วยจัดการศึกษาเพื่อให้เด็กมีงานทำกคศเป็นหน่วยที่มีหน้าที่ออกหลักเกณฑ์และวิธีการ ได้มาซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ไปทำงานในหน่วยนั้นๆเนื่องจากกคศเองเนี่ยก็ได้ ออกหลักเกณฑ์และวิธีการมาตั้งแต่ปี 47 ใช้เวลาประมาณ 16 ปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะให้กคศเนี่ยเป็นหน่วยในการที่จะออกหลักเกณฑ์เพื่อหาคน ที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพให้กับ วิทยาลัย ต่างๆในทั่วประเทศเนี่ยเพื่อผลิตคนให้มีคุณภาพด้วยงานทำเนี่ย เราก็อยากมาคุยกับทางผู้ปฏิบัติว่า หลักเกณฑ์ต่างๆที่กคศออกทั้งหมดอ่ะตั้งแต่ปี 47 เนี่ย เริ่มตั้งแต่ว่าการสรรหาครู การกำหนดกรอบอัตรากำลังครู การพัฒนาครู การขอมีวิทยาฐานะจนถึงการย้ายต่างๆเนี่ย มันเอื้อต่อการส่งเสริมให้ครูเขามีประสิทธิภาพคุณภาพจริงไหม หรือมีอะไรที่เป็นอุปสรรคอยู่ ส่วนไหนถ้ามันเป็นปัญหาอุปสรรคกคศก็จะรับ เงื่อนไขและข้อเสนอ และความต้องการของอาชีวะเนี่ย ไปกำหนดปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการให้มันสอดรับกับความต้องการโดยมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องการให้เด็กอาชีวะจบอย่างมีคุณภาพ และก็เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสอดคล้องกับนโยบายของทางรัฐบาล ก็เลยมีเกิดการประชุมวันนี้ขึ้นทางอาชีวะเนี่ยเสนอประเด็นเพื่อพิจารณาอยู่ประมาณ9ประเด็นย่อย และ6ประเด็นหลัก ซึ่งว่าตั้งแต่เรื่องของ การสรรหาครูผู้ช่วย ด้วยวิธีแข่งขันวิธีการคัดเลือก รวมไปถึงเรื่องการ ขอยกเว้น ไม่มีใบประกอบวิชาชีพในประเด็นที่ว่าครูอาชีวะเนี่ย
ในสาขาขาดแคลน
ในสาขาขาดแคลนจะต้องทำยังไงอะไรยังไง
ครับ
รวมไปถึง เกณฑ์การสรรหารองผอ.วิทยาลัย รวมไปถึงเกณฑ์อัตรากำลังครู และเกณฑ์อัตรากำลังผู้บริหาร รวมไปถึงอัตรากำลังของ ข้าราชการที่จะไปทำงานในสถาบัน ที่เป็นผส.รสส.ซึ่งมีอยู่23สถาบันทั่วประเทศเนี่ย เราก็เอาตรงนี้มาหยิบยกมาคุยกัน อันนี้ก็มี9ประเด็นย่อย และ6ประเด็นหลักครับ
ทางด้านดร.สุเทพแก่งสันเทียรองเลขาธิการสอศ.กล่าวว่าในการประชุมดังกล่าวผู้เข้าร่วมการประชุมนะคะได้วิเคราะห์และคลี่ปัญหาบทบาทของอาชีวะว่ามีอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาผู้เรียนสายอาชีพโดยเฉพาะประเด็นที่สอศ.ขอยกเว้นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูของครูอาชีวะในสาขาวิชาที่ขาดแคลนหลักเกณฑ์การสรรหารองผู้อำนวยการวิทยาลัยอัตรากำลังข้าราชการในสถาบันอาชีวศึกษา โดยในเบื้องต้นค่ะที่ประชุมนะคะมีข้อสรุปคือมาตรการระยะสั้นจะเสนอขอยกเว้นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูในสาขาวิชาที่ขาดแคลนให้ส่วนในระยะยาวค่ะสอศ.จะหารือกับคุรุสภาที่จะพัฒนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูโดยเฉพาะครูสายวิชาชีพและจะมีแนวทางและวิธีการใดบ้างค่ะ
แนวทางเราก็จะมีสองระยะนะครับระยะเร่งด่วนนี้ก็คือทำเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเช่น ในเรื่องของการขอยกเว้น ใบประกอบวิชาชีพในสาขาขาดแคลนนะครับในกรณีของใบประกอบวิชาชีพแต่ว่าในระยะยาวก็คือเราจะหารือกับทางคุรุสภาร่วมด้วยว่า ถ้าเราจะ พัฒนาในส่วนของใบประกอบวิชาชีพเฉพาะในส่วนของอาชีวศึกษาที่เป็นวิชาชีพเฉพาะเนี่ยเราจะดำเนินการอย่างไรเพื่อที่จะรองรับในอนาคตได้ จะได้แก้ไขปัญหาได้ว่าครูสายอาชีพไม่มีใบประกอบวิชาชีพอย่างเงี้ยครับก็เป็นแนวทางที่เรากำหนดเอาไว้ ใน2ระยะด้วยกัน เช่นกันครับในทุกประเด็นที่ท่านเลขาอำพรได้พูดถึงเนี่ยเราก็จะกำหนดว่าถ้าอันนี้มันมีความจำเป็นเร่งด่วนแล้วก็แก้ไขปัญหาเร่งด่วนไปก่อนแล้วก็ระยะยาวเราจะวางแผนอย่างไรเพื่อจะแก้ปัญหาให้มันยั่งยืนนะครับเพื่อจะแก้ให้ได้ทั้งระบบครับก็แนวทางจะออกมาลักษณะอย่างนี้ครับ